สวัสดีค่ะ มาพบกันในรายการหนุนใจรายวันนะคะ ในวันนี้นะคะ มาหนุนใจพี่น้องในหัวข้อน้ำในที่ที่ต้องการ
มีหญิงชาวสมาเรียคนหนึ่งมาตักน้ำ พระเยซูตรัสกับนางว่า ขอน้ำให้เราดื่มบ้าง ขณะนั้นสาวกของพระองค์เข้าไปซื้ออาหารในเมือง หญิงชาวสมาเรียทูลพระองค์ว่า ทำไมท่านซึ่งเป็นคนยิวจึงมาขอน้ำดื่มจากดิฉันซึ่งเป็นหญิงชาวสมาเรีย เพราะพวกยิวไม่คบหาพวกสมาเรียเลย พระเยซูตรัสตอบนางว่า ถ้าเธอรู้จักของที่พระเจ้าประทาน และรู้จักผู้ที่พูดกับเธอว่า ขอน้ำให้เราดื่มบ้าง ก็คงจะขอจากท่านผู้นั้น และผู้นั้นก็คงจะให้น้ำดำรงชีวิตแก่เธอ นางทูลพระองค์ว่า ท่านเจ้าคะ ท่านไม่มีถังตัก และบ่อนี้ก็ลึก ท่านจะเอาน้ำดำรงชีวิตนั้นมาจากไหน ท่านใหญ่กว่ายาโคบบรรพบุรุษของเรา ผู้ให้บ่อน้ำนี้แก่เราหรือ ยาโคบเองก็ดื่มจากบ่อนี้ รวมทั้งบุตรทั้งหลายและสัตว์เลี้ยงของท่านด้วย พระเยซูตรัสตอบว่า ทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีก แต่คนที่ดื่มน้ำที่เราจะให้กับเขานั้น จะไม่มีวันกระหายอีกเลย น้ำที่เราจะให้เขานั้น จะกลายเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขา พุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์
จากพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ฟังไปสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่พระเยซูคริสต์ได้พบกับหญิงชาวสมาเรียคนหนึ่งที่บ่อน้ำหญิงนั้นต้องการที่จะได้น้ำในบ่อน้ำเพื่อที่จะใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ แต่พระเยซูคริสต์ก็ทรงบอกกับหญิงนั้นนะคะว่าน้ำที่พระองค์ทรงจะให้นี้เป็นน้ำที่เมื่อเธอได้ไปแล้ว เธอจะไม่ต้องการสิ่งอื่นอีกเลย จะอิ่มบริบูรณ์จะไม่หิวกระหายอีก ในสิ่งนี้ก็ทำให้เรานั้นได้เข้าใจว่าชีวิตของมนุษย์มีความต้องการมากมาย ต้องการสิ่งที่จะเติมเต็มในชีวิตให้มีความเพียงพอ แต่หลายครั้งเราก็พบว่าเมื่อเราต้องการแสวงหาสิ่งที่จะเติมเต็ม ก็ไม่สามารถจะมีสิ่งใดที่เติมเต็มชีวิตเราได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่สามารถเติมเต็มชีวิตของเราได้ นั่นก็คือความรักจากองค์พระเยซูคริสต์ เมื่อเราได้พบองค์พระเยซูคริสต์เราก็จะพบความอิ่มบริบูรณ์ในชีวิต เป็นน้ำพุที่อยู่ในจิตใจของเรา ไหลล้นไปถึงผู้อื่นอีกด้วย สิ่งที่พระเยซูคริสต์มอบให้เราเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงจิตวิญญาณของเราทุกคนที่กระหายหาสิ่งที่จะเติมเต็มเพื่อที่จะไม่ให้เรานั้น ต้องเติมเต็มจากสิ่งอื่นหรือจากสิ่งที่โลกให้แต่เป็นเพียงสิ่งเดียวนั่นก็คือ เราได้รับการเติมเต็มจากองค์พระเยซูคริสต์ในจิตวิญญาณของเราก็บริบูรณ์เมื่อจิตวิญญาณของเราบริบูรณ์จิตใจของเราก็จะทำสิ่งที่ดีคิดสิ่งที่ดีรวมไปถึงดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้าด้วยหลายครั้งที่เราแสวงหาสิ่งมากมายเพื่อจะเติมเต็มตัวเองแต่ก็พบว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่สามารถทำให้เรานั้น ได้พบกับความอิ่มเอมใจหรือการเติมเต็มที่บริบูรณ์เราไม่สามารถที่จะดับกระหายหัวใจของเราได้ด้วยตัวของเราเองแต่เราจะต้องรับการเติมเต็มนี้จากองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นเจ้าของชีวิตของเราผู้ทรงเป็นผู้สร้างชีวิตของเราพระองค์ทรงเป็นแหล่งน้ำที่พร้อมจะไหลล้นและเทล้นมาในชีวิตของเราโดยที่เราไม่ต้องไปแสวงหาสิ่งอื่นอีกทุกคนที่พบพระองค์ก็จะอิ่มบริบูรณ์แล้วก็ไม่ต้องการสิ่งที่โลกให้ในวันนี้ก็อยากให้เราได้คิดด้วยกันว่าสิ่งที่เราทั้งหลายต้องการอยู่ในเวลานี้คือสิ่งใดสิ่งที่คนมากมายกำลังไขว่คว้าหา เป็นทรัพย์สิ่งของหรือวัตถุหรือทรัพย์สินบนโลกนี้ หรือจิตวิญญาณที่เต็มบริบูรณ์ที่เรานั้นจะต้องแสวงหาจากองค์พระเยซูคริสต์เพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่จะทำให้เรามีสันติสุขในหัวใจและดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อและดำเนินชีวิตตลอดไปกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราขอบคุณค่ะ